สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาใช้ชีวิตในช่วงซาโฮสกันเองทุกคนเพื่อใครไม่รู้คือซาโฮสไหนคือซาโฮสเวลาช่วงเขาบวชสอบกันหรือเราเวลาเขาบวชกันอ่ะเออเขาจะเขาจะกินซาโฮส เป็นการทดแทนกินตอนเช้าเที่ยงเย็น ซึ่งจะกินได้อีกทีตอนประมาณ อ่าประมาณหกโมงกับครึ่งนะครับตอนที่เขาอาสา วันนี้เรามีภารกิจเราเพิ่งกินข้าวเสร็จทุกคนแต่เราไม่ได้ถ่ายตอนกินข้าวทุกคนเออต้องขอโทษที่เราไม่ได้ถ่ายตอนกินข้าวเนี่ยทุกคน วันนี้เรามีภารกิจในการที่จะต้องเอาเจ้าตัวเมาส์แท็บเล็ตของโลกไปตั้งตรงนั้นแล้วก็ลองใช้งานว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าเผื่อเพราะว่าเราย้ายโต๊ะเลยเนื่องจากมันใกล้จะเปิดเรียนแล้ว เราก็เลยคิดว่าจะเอาโน้ตบุ๊กมาตั้งตรงนี้ทุกคนซึ่งมันใช้ไอ้โน้ตบุ๊กมันใช้ไม่ได้นะโอ้ตั้งไว้โชว์เฉย โอเคเดี๋ยวเราดูว่านี่ใช้ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เอาละตอนนี้ โอ้ยมีมีตามีขาตั้งกล้องก็ดีเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยว โอ้ยขาตั้งกล้อง อันดับแรกนะก่อน ผมต้องถือขาตั้งกล้องกับอันนี้เลย เดี๋ยวผมตั้งให้มันเล็กก่อนนะ โอเคเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวผมจะหาวิธีในการ ก่อนที่เราจะทำการปิดจะทำเหมือนว่าโรงเรียนนะ โน้ตบุ๊กนั่นเองแต่ว่าเรา จะแท็บเล็ตนะทุกคน เราจะต้องทำให้ทำสไตล์ที่โอ้จัดลำบาก มือเดียวเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีการเล่นเกม Minecraft นั่นเองค่ะอย่าลืม กดติดตามด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้ ขอนัดคัดกันมันมันทำยากเหลือเกินตรงนี้เออ ถ้าได้เรียบร้อยแล้วทุกคนตอนนี้เราก็ได้วางตัวนี้สำเร็จทุกคนเออเรามีเราจะมามีอะไรอวดเรามีแมวด้วยชื่อ Blue Eye แต่ตาเขาสีเหลืองตอนแรกแต่ว่า ชอบแต่ว่าชอบดูพี่แบงค์เลยตั้งชื่อ Blue Eye นั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวโต๊ะโต๊ะโต๊ะแบบว่าโต๊ะโต๊ะแต่ว่าตกนะ นี่คนตั้งแต่ตอนแรกมันอยู่บนมันอยู่ตรงนั้นเลยโอ้โหห้องนกเนี่ยขอโทษไปนะทุกคนจะอยู่ตรงนั้นอืม ตอนนี้ผมย้ายมาตั้งตรงนี้อุ้ย เพราะว่ามันดูสะดวกมันสะดวกสบาย จะมีลูกโป่ง แล้วก็มีไฟที่ใช้ไม่ได้รูปตั้งโชว์แล้วก็แบตเตอรี่เอ้ยไม่ใช่ <laughs> มันคือเครื่องที่ดูดฝุ่นแล้วก็มีนาฬิกาทุกคนซึ่งนาฬิกามัน มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มันไปก่อนหนึ่งนาที จะมาตีสี่ เดี๋ยวอะไรวะ นาฬิกาเท่าไหร่วะ ตีสี่เมื่อกี้ตอนนี้ตีสี่เก้าตอนนี้ตีสี่แปด แล้วก็มีโทรศัพท์ของวานีนั่นเอง แล้วก็ใครที่อยากให้ทำคลิปรีวิวว่าโทรศัพท์วันโทรศัพท์อารวานีว่ามีอะไรบ้างก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวมาแล้วนะครับนี่คือวานีนั่นเอง แล้วก็ นะ ในในชีวิตแบบว่าช่วงซาโฮเนี่ยก็มีประมาณเท่านี้ใครที่อยากให้ อ่าอยากอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย